บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกซุปเปอร์คัพฝรั่งเศสประจำวันที่ 31 เดือนกรกฎาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่เปแอสเชเจอกับน็องต์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 01.00 น.ตรง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลังนัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านเปแอสเชชนะมา 5 นัดรวดส่วนทางด้านน็องต์ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2สำหรับทางด้านสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางเปแอสเชที่ชนะไป 3 ส่วนทางด้านน็องต์ชนะไป 2 อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านเปแอสเชภายใต้การนำทัพของกุนซือใหม่อย่างคริสตอฟกันติเย่ก็เพิ่งพาทีมบุกเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปด้วยสกอร์ 6-2 ในรายการอุ่นเครื่องนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในตัวกุนซือโดยทางด้านเปแอสเชได้ยกเลิกสัญญากับทางมาริซิโอโปเซติโนและได้แต่งตั้งให้ทางคริสตอฟกันติเย่เข้ามารับบทบาทแทนส่วนในตัวของนักเตะก็มีการคว้าตัวของทางนอร์ดี้มูกิเลตำแหน่งกองหลังจากไลซิกเข้ามาร่วมทีมและก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางอันเครเดมาเลียมจนเจ้าตัวสามารถย้ายไปร่วมทีมกับทางยูเวนตุสส่วนสภาพความพร้อมก็จะไม่สามารถใช้งานคีเลียนเอปาเป้ที่ติดโทษแบนจากเกมในการแข่งขันในรายการนี้เมื่อต้นซีซั่นก่อน ทางด้านเปแอสเชแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 โดยจะวางจานลูจิดารุมาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้เซคิโอรามอสกับมาร์ควินยอสและเพรเนลคิมเพมเบ้ลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านอาชาฮาคิมมี่กับวิกตินยาและก็มาโก้เวลติและบูโน่เมนเดสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกก็จะให้ลีโอเนสเมสซี่คอยปั่นเกมสนับสนุนเมาโลอิคาดีกับเนม่าสองคู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ร่วมกัน ส่วนฝั่งทางด้านของทางน็องต์ภายใต้การนำทัพของกุนซืออองตวนกอมบูอาเล่ก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านแพ้กับแลนไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการอุ่นเครื่องนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันโดยเฉพาะรายการของทางแลนดันโคโรโมนีตำแหน่งกองหน้าตัวเก่าที่ไม่ยอมต่อสัญญาจึงสามารถย้ายไปซบกับแฟรงก์เฟิร์ตทีมจากลีกบุนเดสลีกาเยอรมันได้แบบไม่มีค่าตัวซึ่งฐานะการเงินของทางด้านสโมสรก็ไม่ค่อยดีนักจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเซ็นสัญญายืมตัวของทางมุตตาฟามูฮัมเหม็ดกับอีแวงเกตชานเข้ามาแก้ขัดไปก่อนส่วนความพร้อมในเกมนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานชานตาโอเลสที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง ทางด้านน็องต์แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยจะวางอัดบองลาฟงลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ชองคาสเตเล็กโตกับนิโคล่าปาสลัวแล้วก็อันเดชิล็อกโตลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเซบาสเตียนคอเซกับมุซาซิกโซโกและก็มานูเอลมูตูซามีและฮวนเต็งเมเลงคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกก็จะให้ลูโดวิดบัสกับโมเสสซิมงคอยปั่นเกมสนับสนุนมุตตาฟาโมฮัมเหม็ดกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านขุมกำลังของทางด้านเปแอสเชยังคงแน่นปีแม้ว่าจะมีการเสริมทัพอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ตัวเก่าๆก็แทบจะเป็นแข้งระดับเทพแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะแนวรุกในเกมนี้อาจจะไม่มีเอ็มบัปเป้ลงมาช่วยทีมเพราะว่าติดโทษแบนแต่3ตัวที่ลงทำหน้าที่แทนก็ยังมีความเก๋าเกมอยู่ซึ่งดูยังไงก็เหนือกว่าทางด้านน็องต์ที่มีปัญหาในด้านการเงินอยู่เยอะเชื่อว่าทางด้านเปแอสเชมีการโชว์ของเพื่อเอาใจแฟนๆแน่นอนโดยแนวรุกที่มีความหลากหลายในการเข้าทำโอกาสที่จะยิงทางด้านน็องต์มีความต่างตั้งแต่1เมตรขึ้นไปดูแล้วไม่น่ายากเพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าหยุดต่อทางทีมแชมป์ลีกเอิงเท่านั้นสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านเปแอสเชต่อลูกควบลูกครึ่งฟันธงเปแอสเชชนะ3-1ความมั่นใจอยู่ที่ 85% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกซุปเปอร์คัพฝรั่งเศสก็จะเป็นศึกระหว่างคู่เปแอสเชเจอกับน็องต์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 01.00 น.ตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไม่บาดตูดใครก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม